วันนี้เราก็มาอยู่ที่ทุ่งนากันนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน ค่ะ วันนี้เราก็จะมาปลูกต้นไม้กันนะคะ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยลดโลกร้อนค่ะ เราไปปลูกต้นไม้กันเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ปลูกต้นไม้ไม่ใช่เรื่องยาก พวกเรามาปลูกต้นไม้กันคนละต้น โลกของเราจะอยู่กับเราตลอดไป วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ